มื้อนี้เฮาพามาเบิ่งวิธีใส่ปุ๋ยทุเรียนน้อย ว่าเฮาใส่จั่งใดเนาะพี่น้อง ปุ๋ยรอบนี้เฮาใส่เป็นปุ๋ยชีวภาพผสมกันกับฮิวมิกเนาะค่ะ ซึ่งทุเรียนน้อยเฮานี่ก็บ่ค่อยเน้นเรื่องเคมีปานใดเด้อค่ะพี่น้อง ส่วนมากก็เว้าง่ายๆ ว่าอยากเฮ็ดแนวอินทรีย์พู้นล่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ขาดเคมีบ่ได้ เพราะว่าต้นไม้ทุกอย่างก็ต้องการ NPK เนาะ รอบที่แล้วใส่อันขี้ไก่ไป รอบนี้ใส่ปุ๋ยชีวภาพกับฮิวมิก ผสมกันค่ะพี่น้อง เอาช้อนตักรอบๆ ทรงพุ่ม ต้นหนึ่งก็ประมาณสองสามช้อนนี่ล่ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาใส่หมดซุต้นแล้ว เฮาก็เปิดน้ำใส่ตามทีหลังเนาะค่ะ ต้นใหญ่แหน่ ต้นน้อยแหน่ บางต้นก็ใบร่วง คอยดูคอยแลกันไปพี่น้อง ลมก็แฮง มี FC เพิ่นถามเฮามาว่าระยะเวลาการใส่ปุ๋ยของสวนฮักนะอีสานนี่ เดือนหนึ่งใส่จักเทื่อเนาะค่ะพี่น้อง เดือนหนึ่งใส่ปุ๋ยแค่เทื่อเดียวเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าสวนเฮายังเป็นทุเรียนน้อยอยู่ ทุเรียนบ่ทันได้ใหญ่พี่น้อง ใส่เดือนละเทื่อ แต่ว่าบางคนทุเรียนใหญ่เพิ่นก็ใส่เดือนละเทื่อคือกัน แต่ว่าบางคนบางสวนเพิ่นก็ว่า 15 มื้อใส่เทื่อหนึ่ง แต่อย่างสวนเฮานี่ก็คือถามมาเฮาก็ตอบในส่วนที่สวนเฮาเฮ็ดเนาะค่ะ 1 เดือนใส่หนึ่งครั้งนะคะ ใส่ก็โรยรอบๆ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ก็เบิ่งตัวอย่างต้นน้อยแหน่ ต้นใหญ่แหน่ คะเข้ากันไปเนาะค่ะ โรยออกอันสีนอกๆ แหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง ทรงพุ่มเพิ่นฮอดไสก็โรยออกส่ำนั้น อันที่ย้ำนี่บ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง เฮาเคยใส่ขี้ไก่แกบมาแล้ว แล้วเฮาใส่ชิดโคนเกินไป ใส่ชิดโคนเกินไป บัดทีนี้อันมันเฮ็ดให้ต้นทุเรียนเฮาตายพี่น้อง เฮาก็เลยอยากแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่า การใส่ปุ๋ย สิเป็นขี้ไก่แกบหรือว่าปุ๋ยอิหยังก็ซ่าง สำหรับทุเรียนนี่ให้เอาออกห่างๆ ไว้ก็ดีพี่น้อง เป็นศอกพู้นละ เฮาจั่งสิบ่ได้มาอันเสียใจทีหลังเนาะค่ะ นี่ก็ขุดปลูกใหม่หลายต้นพี่น้อง มันเสียเวลาบ่เป็นหยังดอก อันนี้ก็ต้นเป็นต้นที่ปลูกใหม่แทนต้นที่เพิ่นตายเนาะค่ะ เพราะการที่เราใส่ขี้ไก่แกบใกล้โคนเกินไปพี่น้อง พอเรามีประสบการณ์แล้วเราก็ต้องใส่แบบให้มันรอบๆนอกแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ เบิ่งเอา บางต้นก็โคนใหญ่แหน่จักหน่อย บางต้นก็ต้นน้อย หลายรุ่นว่าซั่นเถาะพี่น้อง